เด็กชายยากจนที่ต้องเก็บขวดขายประทังชีวิต แต่โชคชะตากลับพลิกผันในวันที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยหญิงเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล ความเมตตาเล็กน้อยของเขากลายเป็นกุญแจที่เปลี่ยนชะตากรรมทั้งชีวิต แต่เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคคำดูถูกและบททดสอบของหัวใจ เด็กชายจะก้าวพ้นความยากจนและสร้างอนาคตใหม่ได้จริงหรือไม่ เรื่องราวที่ทั้งซึ้งกินใจและคาดไม่ถึงกำลังจะเริ่มขึ้น ในเช้าวันหนึ่งที่ท้องฟ้าเหนือชุมชนแออัดถูกปกคลุมไปด้วยควันจางๆจากการเผาขยะเด็กชายร่างผอมบางชื่อ การกำลังเดินเท้าเปล่าไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยเศษแก้วและพลาสติกเขามีอายุเพียงสิบสองปีแต่ชีวิตกลับดูเหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าผู้ใหญ่หลายคนใบหน้าที่กร้านแดดและผิวคล้ำจากการทำงานกลางแจ้งทุกวันสายตาที่เคยควรจะเปล่งประกายสดใสเหมือนเด็กทั่วไปกลับแฝงด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดระแวง การอาศัยอยู่กับยายชราที่สุขภาพย่ำแย่ในเพิงไม้เก่าที่แทบจะพังลงได้ทุกเมื่อหลังจากพ่อแม่แยกทางและหายไปจากชีวิตเขาไม่เคยได้รับความรักหรือการดูแลจากครอบครัวเหมือนเด็กคนอื่นๆที่มีพ่อแม่คอยห่วงใยสิ่งเดียวที่เขายึดเหนี่ยวจิตใจคือคำสอนของยายที่มักพูดเสมอว่า ถึงเราจะจนแต่ถ้ามีหัวใจที่ซื่อสัตย์และไม่ทำร้ายใครฟ้าก็จะไม่ทอดทิ้งเรา คำพูดนั้นฝังลึกอยู่ในใจเด็กชาย ทุกวันหลังเลิกเรียนการจะออกไปเก็บของเก่าตามกองขยะหรือเดินตามถนนเพื่อเก็บขวดพลาสติกกระป๋องและเศษเหล็กเพื่อนำไปขายเป็นค่าอาหารและค่ายาให้ยายแม้รายได้เพียงเล็กน้อยแต่เขาก็ภูมิใจที่อย่างน้อยได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ทั้งคู่มีชีวิตอยู่รอด ในสายตาของเพื่อนๆที่โรงเรียนการคือเด็กจนขี้ขโมยที่มักถูกล้อเลียนและรังแกเพราะเสื้อผ้าเก่าๆที่ขาดวิ่นรองเท้าไม่มีและกลิ่นเหงื่อใครที่ติดตัวแต่การไม่เคยตอบโต้เขาเลือกที่จะเงียบและทนยอมให้ถูกผลักถูกหัวเราะเยาะเพราะเขารู้ว่าเวลาและแรงควรถูกใช้ไปกับการหาวิธีเลี้ยงยายมากกว่า เช้าวันหนึ่งหลังจากคืนที่ฝนตกหนักน้ำท่วมขังเต็มชุมชนการต้องตื่นเช้ามาเดินลุยน้ำไปโรงเรียนพร้อมกระเป๋าผ้าที่เปียกชุ่มครูใหญ่โรงเรียนมองเห็นเขามาเรียนทั้งที่สภาพย่ำแย่แต่แทนที่จะเข้าใจกลับพูดต่อหน้าทั้งห้องว่า เด็กแบบนี้ต่อให้เรียนก็เปลืองโอกาสชาติ เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากเพื่อนรอบข้างการก้มหน้าลงจนไม่กล้ามองใครหัวใจดวงเล็กๆเจ็บปวดราวถูกมีดกรีดแต่เขาก็เก็บมันไว้ข้างใน ในเย็นวันนั้นเมื่อกลับบ้านเขาพบว่ายายไอหนักจนแทบลุกไม่ขึ้นการรีบหาน้ำและข้าวต้มที่เหลือเพียงน้อยนิดมาป้อนแต่ยายปฏิเสธบอกเพียงให้เขากินเองเด็กชายส่ายหน้าและบอกอย่างเด็ดเดี่ยว ถ้ายายไม่กินการก็ไม่กินเหมือนกัน ยายมองหลานชายด้วยน้ำตาคลอเธอรู้ดีว่าหลานตัวน้อยเสียสละทุกอย่างเพื่อตนเอง คืนวันนั้นเองชีวิตของการก็เหมือนจะเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว ขณะที่เขากำลังนั่งเก็บเศษขวดใกล้ตลาดใหญ่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นช่วยด้วยกระเป๋าฉัน การหันไปเห็นชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์กระชากกระเป๋าของหญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวหรูหราการไม่ได้คิดอะไรเลยเขาวิ่งออกไปขวางทางทั้งที่รู้ว่าตัวเองอาจถูกรถชนหรือถูกทำร้ายก็ตาม ร่างเล็กๆนั้นพุ่งเข้าชนคนร้ายจนเกือบล้มกระเป๋าหล่นลงกับพื้นเขารีบคว้ามันมากอดไว้แม้ถูกผลักจนล้มคว่ำลงกับพื้นโคลนหัวเข่าเลือดซิบแต่การก็ไม่ปล่อยมือ ชายร้ายสบถคำหยาบก่อนจะขับรถหนีไปทิ้งไว้เพียงเสียงเครื่องยนต์ที่หายลับไปในความมืด หญิงคนนั้นรีบวิ่งเข้ามาก้มลงมองเด็กชายที่เต็มไปด้วยเลือดและโคลนเธอตกใจและซาบซึ้งไปพร้อมกัน หนูหนูทำไมถึงกล้าเสี่ยงแบบนี้รู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหน การเงยหน้าขึ้นดวงตาเศร้าๆแต่แน่วแน่ก็ถ้าไม่ช่วยคุณป้าก็ต้องเสียของสำคัญไป คำพูดสั้นๆแต่จริงใจนั้นทำให้หัวใจของหญิงคนนั้นสั่นสะท้านเธอชื่อมณีรัตน์เจ้าของธุรกิจใหญ่โตและเป็นหนึ่งในเศรษฐีนีที่คนในเมืองรู้จักกันดี เธอมองเด็กชายที่เปื้อนโคลนอย่างเวทนาและอบอุ่นปนกันความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้นในใจราวกับว่าโชคชะตานำเธอมาเจอเด็กคนนี้ในเวลาที่พอดี คืนนั้นมณีรัตน์ไม่ได้กลับคฤหาสน์ทันทีแต่เธอพาการกับยายไปโรงพยาบาลเล็กๆใกล้ชุมชนเพื่อรักษาบาดแผลและตรวจร่างกายของยายการไม่ยอมปล่อยมือจากยายแม้แต่วินาทีเดียวสายตาของเด็กชายที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยทำให้มณีรัตน์รู้สึกเหมือนกำลังมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในวัยเด็กวันที่เธอก็เคยลำบากและต้องต่อสู้โดยลำพัง ในหัวใจของหญิงเศรษฐีเริ่มก่อเกิดคำถาม บางทีฟ้าอาจส่งเด็กคนนี้มาเพื่อสอนอะไรบางอย่างให้ฉันก็ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการพลิกชีวิตที่จะนำพาเด็กชายผู้ยากไร้จากเถ้าธุลีสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยน้ำตาการทดสอบและความหวัง หลังจากคืนวันนั้นชีวิตของการไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มณีรัตน์ไม่ได้หายไปเหมือนคนใจดีที่ผ่านมาช่วยแล้วก็จากไปเธอกลับมาเยี่ยมการกับยายอีกในวันถัดมาพร้อมถุงอาหารผลไม้และยารักษาโรคเธอเดินลุยเข้ามาในเพิงไม้เก่าๆโดยไม่รังเกียจกลิ่นอับหรือความสกปรกเลยแม้แต่น้อย การที่กำลังนั่งขัดสมุดเก่าเพื่อใช้เรียนหยุดชะงักเมื่อเห็นหญิงคนนั้นก้าวเข้ามาดวงตาเล็กๆเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ คุณป้ามาทำไมครับ มณีรัตน์ยิ้มอ่อนโยนก็ฉันบอกแล้วไงหนูช่วยชีวิตฉันไว้ฉันก็อยากช่วยตอบแทนบ้าง ยายที่นอนอยู่บนเสื่อเก่าๆพยายามจะลุกขึ้นไหว้แต่ร่างกายอ่อนแรงเกินไปมณีรัตน์รีบก้าวเข้ามาหยุดเธออย่าฝืนเลยค่ะคุณยายฉันไม่ได้มาเพื่อให้ใครต้องลำบากใจ แววตาของยายเปื้อนน้ำตาทั้งเพราะซาบซึ้งและทั้งเพราะความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถมอบชีวิตที่ดีกว่าให้หลานได้เธอเอ่ยเสียงสั่นคุณหนูใจดีเหลือเกินแต่ชีวิตพวกเรามันต่างจากโลกของคุณหนูไม่ควรมาเสียเวลาเลย คำพูดนั้นกลับทำให้มณีรัตน์ยิ่งแน่วแน่เธอหันไปมองการเด็กชายที่นั่งก้มหน้าลงอย่างเขินอายแล้วเอ่ยว่าการถ้าป้าอยากช่วยเรื่องเรียนของหนูป้าสามารถทำได้หนูอยากเรียนต่อไหม การเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาที่เคยหม่นหมองกลับส่องประกายเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีแต่เขาก็ลังเลผมผมไม่อยากเป็นภาระของใครครับ มณีรัตน์ยื่นมือมาลูบหัวเด็กชายเบาๆหนูไม่ได้เป็นภาระเลยนะการบางครั้งการที่เราได้ช่วยคนที่ควรได้รับโอกาสนั่นคือของขวัญสำหรับหัวใจของเราด้วย วันเวลาผ่านไปมณีรัตน์เริ่มส่งคนเอาอาหารและของใช้จำเป็นมาให้เธอจัดการให้การได้ตรวจสุขภาพอย่างละเอียดและยังหาครูอาสามาสอนพิเศษฟรีในวันหยุดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ทำให้การเริ่มมีรอยยิ้มมากขึ้นยายเองก็เบาใจที่หลานไม่ต้องอดมื้อกินมื้อเหมือนก่อน แต่สังคมรอบตัวกลับไม่ใช่ทั้งหมดที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ เด็กๆในโรงเรียนเริ่มซุบซิบกันว่าไอ้การมันไปติดเศรษฐีและสิถึงได้มีข้าวของใหม่บางคนถึงกับพูดเย้ยๆว่าเด็กจนๆอย่างมันก็คงหวังเกาะเศรษฐีไปทั้งชีวิต การเจ็บปวดแต่เขาเลือกที่จะไม่โต้ตอบเขากลับไปหายายทุกครั้งที่รู้สึกอ่อนแอและยายก็สอนว่า อย่าไปสนใจคำคนหลานเอ๋ยความจริงอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราสะอาดฟ้าก็เห็น เย็นวันหนึ่งมณีรัตน์ขับรถหรูมารับการด้วยตัวเองเพื่อไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เธออยากให้เขามีชุดนักเรียนที่ไม่ขาดวิ่นเหมือนเดิม เมื่อเดินเข้าไปในห้างใหญ่การรู้สึกเหมือนถูกจับโยนเข้าไปในโลกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแสงไฟสว่างจ้าพื้นหินอ่อนมันวับและผู้คนแต่งตัวหรูหราล้วนมองเขาด้วยสายตาแปลกๆป้า ผมว่าเราไม่ควรเข้ามาที่นี่หรอกครับการกระซิบเสียงเบาขณะพยายามดึงชายเสื้อของมณีรัตน์ แต่เธอหัวเราะเบาๆแล้วตอบหนูมีสิทธิ์เดินที่นี่ไม่ต่างจากใครทุกคนเท่าเทียมกันนะการ แม้เธอพูดอย่างนั้นแต่การก็ยังรับรู้ได้ถึงสายตาดูถูกจากคนรอบข้างบางคนกระซิบว่าเด็กสลัมมาเดินกับคุณมณีได้ยังไง ความรู้สึกอับอายพุ่งเข้ามาเหมือนมีดบาดหัวใจการก้มหน้าแน่นจนแทบไม่กล้ามองใคร มณีรัตน์สังเกตเห็นจึงก้มลงกระซิบข้างหูเขาการอย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้หนูลืมคุณค่าของตัวเองนะ คำนั้นเหมือนเป็นกำลังใจครั้งใหญ่ทำให้เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแม้หัวใจยังสั่นแต่ก็พยายามยืนหยัดในที่ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ยืน เมื่อได้เสื้อผ้าใหม่การกลับไปโรงเรียนพร้อมชุดนักเรียนสะอาดสะอ้านเพื่อนบางคนตกใจบางคนอิจฉาและบางคนยิ่งเยาะเย้ยว่าเกาะเศรษฐีแล้วสบายเลยสิ แต่ครูบางคนเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงพวกเขามองเห็นประกายในสายตาของการเวลาที่ตั้งใจเรียนราวกับว่าเมื่อได้รับโอกาสเขาก็พร้อมจะใช้มันให้เต็มที่ คืนนั้นหลังกลับมาบ้านการนั่งมองฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเขาคิดถึงคำพูดของยายที่ว่าฟ้าจะไม่ทอดทิ้งเราและตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าฟ้าอาจกำลังเปิดประตูบานใหม่ให้เขาจริงๆแต่ในใจลึกๆเขาก็ยังกลัวกลัวว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงความฝันชั่วครู่ที่วันหนึ่งจะสลายหายไป และเขายังไม่รู้เลยว่าการช่วยเหลือครั้งเล็กๆที่เขาเคยทำมันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเส้นทางชีวิตใหม่ที่ใหญ่หลวงเกินกว่าที่เด็กชายยากไร้อย่างเขาเคยจินตนาการได้ เวลาผ่านไปหลายเดือนตั้งแต่วันที่มณีรัตน์เข้ามาในชีวิตการเริ่มสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่าโอกาสเป็นครั้งแรกเขาได้เสื้อผ้าใหม่หนังสือเรียนที่ครบถ้วนและมีครูอาสามาช่วยสอนเสริมในวิชาที่อ่อนโดยเฉพาะคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษที่เขาเคยตามไม่ทันเพื่อน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงภายนอกเท่านั้นการเริ่มเปลี่ยนภายในเขามีความมั่นใจมากขึ้นเวลาที่ครูถามคำถามเขากล้าชูมือตอบเพื่อนบางคนเริ่มมองเขาด้วยความทึ่งแต่ก็ยังมีไม่น้อยที่มองด้วยความริษยา วันหนึ่งโรงเรียนประกาศการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการระดับเขตการได้รับการเสนอชื่อจากครูวิทยาศาสตร์ให้เป็นหนึ่งในตัวแทนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคิดว่าเด็กสลัมจะมีวันถูกเลือก เสียงซุบซิบดังทั่วห้องเรียน เอาจริงดิไอ้การมันจะไปแข่ง มันคงได้ที่โหลแน่ๆล่ะฮ่าฮ่า คำพูดเหล่านั้นเหมือนหอกแหลมทิ่มแทงใจแต่การก็เม้มปากแน่นและบอกตัวเองว่าเราต้องทำได้เราต้องพิสูจน์ให้ยายเห็น คืนก่อนการแข่งการนั่งอ่านหนังสือจนดึกมณีรัตน์เองก็มาหาและให้กำลังใจเธอนั่งข้างๆพร้อมกับรินนมอุ่นให้ การหนูรู้ไหมป้าภูมิใจที่หนูไม่ยอมแพ้ต่อคำดูถูกของใคร เด็กชายเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอแต่ผมกลัวครับป้าผมกลัวว่าถ้าผมแพ้ทุกคนจะหัวเราะอีก มณีรัตน์ลูบหัวเขาอย่างอ่อนโยนการแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกลูกการไม่พยายามต่างหากที่น่าอาย คำนั้นฝังลึกในใจและทำให้การฮึดสู้ วันแข่งขันมาถึงห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยนักเรียนจากหลายโรงเรียนทุกคนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยบางคนมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมีพ่อแม่ถือกล้องถ่ายรูปมานั่งให้กำลังใจ การนั่งอยู่มุมเล็กๆเพียงลำพังยกเว้นมณีรัตน์ที่มาร่วมเชียร์ด้วยสายตาอบอุ่น เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นคำถามมากมายถูกโยนใส่ผู้เข้าแข่งขันทีละข้อการตั้งใจฟังทุกคำถามเขียนคำตอบอย่างระมัดระวังบางครั้งหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาแต่เขาก็ไม่ถอย และเมื่อผลคะแนนออกมาชื่อของการปรากฏอยู่ในอันดับสามของเขต เสียงปรบมือดังขึ้นแต่ในมุมนั้นเขาเห็นเพื่อนบางคนมองมาด้วยสายตาไม่พอใจมันแค่โชคดีสงสัยเศรษฐีช่วยแน่ๆคำพูดพวกนั้นยังตามมาหลอกหลอนแต่การเริ่มเรียนรู้แล้วว่าคำดูถูกไม่อาจทำร้ายเขาได้ถ้าเขาไม่ยอมให้มันทำการที่การเริ่มมีชื่อเสียงในโรงเรียนทำให้ครูบางคนหันมามองใหม่เด็กที่เคยถูกตราหน้าว่าเปลืองโอกาสชาติตอนนี้กลับกลายเป็นความหวังของโรงเรียน แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็ก่อให้เกิดความตึงเครียด เด็กนักเรียนจากครอบครัวมีฐานะชื่อวิทยาซึ่งเคยชินกับการได้รับการยกย่องมาตลอดรู้สึกเสียหน้าที่ถูกเด็กจนแย่งซีนไปเขาเริ่มกลั่นแกล้งการมากขึ้นทั้งซ่อนหนังสือดันตกบันไดหรือพูดเสียดสีทุกครั้งที่มีโอกาส อย่าคิดนะว่าได้ติดเศรษฐีแล้วจะเท่าเทียมกับพวกฉัน การกัดฟันไม่โต้ตอบแต่ทุกครั้งที่กลับบ้านเขาก็ระบายกับยายและยายก็มักจะยิ้มบางๆพร้อมพูดว่า ฟ้ากำลังทดสอบหัวใจเราการจำไว้นะหลานยิ่งมีคนเกลียดแปลว่าเรากำลังเดินไปถูกทาง คืนหนึ่งขณะที่การกลับจากเรียนพิเศษเขาเห็นยายล้มหมดสติอยู่หน้าบ้านรีบวิ่งเข้าไปประคองด้วยหัวใจสั่นระรัว ยายยายตื่นสิ เขาร้องให้พลางเรียกเพื่อนบ้านให้ช่วยพาส่งโรงพยาบาลผลตรวจออกมาว่ายายโรคหัวใจกำเริบและต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษา การนั่งกุมมือยายด้วยความน้ำตาไหลไม่หยุดยายอย่าทิ้งการนะครับการจะทำงานจะทำทุกอย่างเพื่อยายเอง มณีรัตน์ที่ตามมาทีหลังเห็นภาพนั้นแล้วหัวใจบีบรัดเธอตัดสินใจทันทีว่าจะช่วยจ่ายค่ารักษาทั้งหมดโดยไม่สนว่าคนจะพูดว่าอย่างไร แต่การกลับส่ายหน้าผมผมไม่อยากเป็นภาระป้าครับ มณีรัตน์จับไหล่เขาแน่นการจำไว้นะบางครั้งการยอมให้คนอื่นช่วยก็เป็นความกล้าหาญแบบหนึ่ง เด็กชายก้มหน้าร้องไห้และในที่สุดก็ยอมพยักหน้า การเจ็บป่วยของยายทำให้การตระหนักชัดว่าชีวิตนั้นสั้นนักและถ้าเขาอยากให้ยายได้เห็นวันที่หลานเติบโตจริงๆเขาต้องพยายามมากกว่านี้ต้องทำทุกทางเพื่อยืนหยัดด้วยตัวเอง ในใจเด็กชายจึงเกิดไฟแห่งความมุ่งมั่นที่แรงกล้ากว่าที่เคย เขาไม่รู้เลยว่าบททดสอบที่แท้จริงของชีวิตเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านหน้าต่างห้องผู้ป่วยโรงพยาบาลเงียบสงัดในยามค่ำคืนการนั่งเฝ้าข้างเตียงยายไม่ห่างมือเล็กๆกุมมือเหี่ยวย่นที่เริ่มไร้เรี่ยวแรง การหลานยายเสียงแผ่วเบาดังขึ้น เด็กชายสะดุ้งรีบก้มลงแนบหูฟังยายครับอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวจะเหนื่อย แต่ยายยิ้มบางๆแม้ริมฝีปากซีดสั่นยายอาจจะไม่ได้อยู่ดูหลานนานนักแต่ยายอยากให้หลานจำไว้หลานต้องเข้มแข็งนะไม่ว่าโลกจะโหดร้ายแค่ไหนอย่าทิ้งหัวใจที่ดีของหลาน น้ำตาของการเอ่อรื้นเขาส่ายหน้ารัวไม่ยายต้องอยู่กับการการยังอยากทำให้ยายภูมิใจยังอยากพายายไปเที่ยวไปกินของอร่อยเหมือนที่คนอื่นทำให้ครอบครัว ยายยกมือขึ้นลูบแก้มหลานเบาๆราวกับจะปลอบโยนยายภูมิใจในตัวหลานแล้วนะตั้งแต่วันแรกที่ยายได้เลี้ยงการมาหลานคือของขวัญที่ฟ้าส่งมาให้ ไม่กี่วันต่อมายายก็จากไปอย่างสงบ การยืนอยู่หน้าหลุมฝังศพร่างเล็กๆสั่นเทาเหมือนต้นหญ้าในพายุเขาร้องไห้จนเสียงแหบแห้งความเจ็บปวดแล่นเข้าจับหัวใจราวกับทั้งโลกถล่มลงตรงหน้ามณีรัตน์ยืนอยู่ไม่ห่างเธอพยายามก้าวเข้ามาประคองแต่การผลักออกอย่างแรงน้ำตาไหลพราก ทำไมฟ้าต้องเอายายไปด้วยผมสัญญากับยายว่าจะดูแลให้ดีที่สุดแต่ผมทำไม่ได้ ผมมันไร้ค่า เสียงนั้นทำให้มณีรัตน์หัวใจสลายเธอรู้ว่าไม่มีคำพูดใดปลอบโยนเด็กชายที่สูญเสียคนที่รักที่สุดไปได้แต่เธอก็โอบกอดเขาไว้แน่นปล่อยให้เขาร้องไห้ในอ้อมอกอย่างที่ไม่เคยมีใครทำให้มาก่อน หลังงานศพการกลับไปนั่งเงียบอยู่ในเพิงไม้เก่าที่เคยมียายอยู่ด้วยความว่างเปล่าโถมเข้ามาจนแทบหายใจไม่ออกทุกมุมห้องเต็มไปด้วยความทรงจำแต่ไร้เสียงอบอุ่นที่เคยคอยปลอบใจ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองต่อไปเราจะอยู่ไปเพื่ออะไร หลายวันผ่านไปการแทบไม่พูดไม่กินไม่ยิ้มมณีรัตน์เห็นแล้วก็เจ็บปวดเธอกลัวว่าไฟในตัวเด็กคนนี้จะดับลงไปพร้อมกับการจากไปของยาย วันหนึ่งเธอจึงชวนการออกไปนั่งริมแม่น้ำสายลมเย็นพัดผ่านเธอหันมามองแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ การป้าเข้าใจว่าหนูเสียใจแต่การจากไปของยายไม่ได้หมายความว่าหนูต้องหยุดชีวิตนะ การส่ายหน้าแต่ผมไม่มีใครแล้วผมเหลือตัวคนเดียว มณีรัตน์กุมมือเขาแน่นไม่จริงหนูยังมีป้าอยู่ป้าอาจไม่ใช่ยายแท้ๆแต่ป้าก็อยากเป็นครอบครัวให้หนูนะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเล็กๆสถานเขามองหน้าหญิงเศรษฐีน้ำตาไหลอาบแก้มแล้วโผล่เข้ากอดแน่นเป็นครั้งแรก ป้าอย่าทิ้งผมนะ มณีรัตน์ยิ้มทั้งน้ำตาไม่มีวัน จากวันนั้นการย้ายเข้ามาอยู่ที่คฤหาสน์ของมณีรัตน์โลกใหม่ที่หรูหราและกว้างใหญ่จนเขาแทบไม่เชื่อสายตาห้องนอนกว้างขวางเตียงนุ่มที่ไม่เคยสัมผัสของกินเต็มโต๊ะจนอิ่มไม่หมด แต่ความสะดวกสบายก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เขายังรู้สึกแปลกแยกและยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องเจอแรงต่อต้านจากกุลณัฐลูกพี่ลูกน้องของมณีรัตน์ที่อาศัยอยู่ด้วย กุลณัฐเป็นหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆที่มองการเป็นแค่เด็กเก็บขยะเขาไม่พอใจที่มณีรัตน์เอ็นดูเด็กคนนี้และมักพูดจาเสียดสี ดูสิเอาเด็กสลัมมาอยู่คฤหาสน์หวังจะปั้นให้เป็นผู้ดีหรือไง การก้มหน้าไม่กล้าโต้ตอบแต่ทุกคำพูดเหมือนค้อนหนักๆทุบใจ คืนหนึ่งการเดินออกมานั่งร้องไห้เงียบๆในสวนมณีรัตน์ตามมาเห็นพอดีเธอนั่งลงข้างๆแล้วเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยน การหนูอาจจะเจอคนที่ไม่ยอมรับแต่จำไว้นะเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดเราต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำการเช็ดน้ำตาหันมามองด้วยสายตาที่เริ่มมีประกายอีกครั้ง ถ้างั้นผมจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดผมจะทำให้ยายภูมิใจแม้ยายจะไม่ได้อยู่แล้ว ตั้งแต่วันนั้นเด็กชายการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในคฤหาสน์แต่ไม่ใช่ด้วยความสุขสบายเขาเลือกที่จะใช้ทุกโอกาสที่ได้รับเป็นแรงผลักดันเขาตื่นเช้าอ่านหนังสือทำการบ้านไม่ขาดและยังช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆแม้ไม่จำเป็นต้องทำมณีรัตน์เฝ้ามองเด็กชายคนนี้ด้วยความภาคภูมิใจเธอรู้แล้วว่าการช่วยเหลือในวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือพรหมลิขิตที่ฟ้าส่งมา แต่เธอเองก็ยังไม่รู้ ว่าพายุลูกใหญ่กว่ากำลังจะเข้ามาทดสอบทั้งเธอและการอีกครั้ง เสียงลมอ่อนพัดผ่านท้องทุ่งยามเย็นแสงตะวันสีทองสาดทาบลงบนเรือนหลังใหม่ที่สร้างขึ้นแทนกระท่อมเก่าเด็กชายนนท์ยืนอยู่บนระเบียงไม้มองไกลออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงความฝันที่ไม่อาจเอื้อมถึงแต่บัดนี้กลับกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ เขายังจำภาพในอดีตได้อย่างชัดเจนวันที่เดินเท้าเปล่าเก็บขวดเก่าเพื่อแลกเศษเงินวันที่อดมื้อกินมื้อจนท้องร้องวันที่นอนน้ำตาซึมอยู่ใต้หลังคาที่รั่วซึมฝนทุกสิ่งเคยเป็นความเจ็บปวดที่กัดกินใจเด็กคนหนึ่งแต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป การกลับมาของเศรษฐีนี คุณหญิงสินาเดินลงจากรถหรูด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนร่างสง่างามของเธอยังคงเปี่ยมด้วยอำนาจแต่แววตาที่ทอดมองนนท์นั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นไม่ใช่ความเย่อหยิ่งเหมือนในวันที่เขาเจอเธอครั้งแรก นนท์โตขึ้นมากเลยนะลูกเสียงนุ่มเอ่ยขึ้นพร้อมก้าวเข้ามาใกล้ เด็กชายโค้งศีรษะลงอย่างนอบน้อมแต่หัวใจกลับเต้นแรงเขารู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นผู้มีพระคุณแต่ยังเป็นเหมือนแม่ที่ชะตาฟ้าประทานให้หลังจากที่เขาเคยสูญเสียทุกสิ่ง ขอบพระคุณครับคุณหญิงถ้าไม่มีคุณหญิงผมก็คงยังอยู่ข้างถนน คำพูดสั้นๆแต่สั่นสะเทือนใจศศินาน้ำตาคลอขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเธอก้าวเข้ามาสวมกอดเด็กชายไว้แน่น ความฝันที่เป็นจริง ภายในบ้านหลังใหม่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนนท์จัดโต๊ะอาหารเองด้วยความตั้งใจข้าวแกงถ้วยเล็กๆที่เขาเคยทำขายเพื่อยังชีพบัดนี้กลายเป็นอาหารอบอุ่นที่เสิร์ฟให้ครอบครัวเล็กๆของเขา คุณหญิงครับผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนนท์พูดพลางวางช้อนลงเมื่อก่อนผมเคยสัญญากับแม่ว่าถ้าวันหนึ่งผมโตขึ้นผมจะสร้างบ้านให้แม่ได้อยู่สบาย ถึงแม่จะไม่ได้อยู่เห็นแล้วแต่ผมก็ทำสำเร็จ ศศินายิ้มทั้งน้ำตามือของเธอวางลงบนมือเล็กๆนั้นอย่างอ่อนโยนลูกทำให้แม่ของลูกภูมิใจแน่นอนและฉันก็ภูมิใจในตัวลูกไม่ต่างกัน ความทดสอบครั้งสุดท้าย แต่ชีวิตไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบหลังจากที่นนท์เริ่มมีอนาคตสดใสเขากลับถูกเพื่อนเก่าบางคนดูถูกว่าอาศัยเศรษฐีนีเลี้ยงคำพูดเหล่านั้นบาดลึกแต่แทนที่เขาจะโกรธเขากลับเลือกที่จะใช้การกระทำพิสูจน์ เขามุ่งมั่นเรียนหนังสือทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้เองและนำเงินไปช่วยเด็กกำพร้าในหมู่บ้าน วันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่นมาสัมภาษณ์เขาถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้นนท์ก้าวมาถึงวันนี้ได้ เด็กชายตอบด้วยสายตาที่มั่นคง ความเมตตาของคนที่ไม่เคยทิ้งผม และความพยายามที่จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา มรดกที่แท้จริง เวลาผ่านไปหลายปีนนท์เติบโตเป็นหนุ่มผู้มีการศึกษาและหัวใจที่ยิ่งใหญ่เขาเลือกเรียนต่อด้านสังคมสงเคราะห์เพราะอยากตอบแทนสิ่งที่เคยได้รับศศินาเองยิ่งเห็นยิ่งปลาบปลื้มเธอเคยคิดว่าทรัพย์สมบัติคือสิ่งล้ำค่าแต่เมื่อได้เจอเด็กชายคนนี้เธอจึงตระหนักว่ามรดกที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองแต่คือโอกาสและความเมตตาที่ส่งต่อไปยังผู้อื่น บ้านหลังนั้นจึงไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต แสงสว่างแห่งวันพรุ่งนี้ เย็นวันหนึ่งขณะที่ตะวันลับฟ้านนท์เดินออกไปยืนที่ทุ่งนาเขายกมือพนมไหว้ฟ้าเบื้องบนแม่ครับนนท์ทำได้แล้วนะ สายลมพัดเบาๆเหมือนเสียงตอบรับจากที่ไกลโพ้นรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของเด็กชายผู้เคยถูกทอดทิ้งวันนี้เขาไม่ใช่เด็กชายที่ไร้ค่าอีกต่อไปแต่เป็นผู้ชายที่พร้อมจะส่องแสงให้กับคนอื่นๆที่ยังจมอยู่ในความมืด เรื่องราวของเขาจบลงด้วยน้ำตาแห่งความสุขและแสงแห่งความหวังที่จะส่งต่อไปไม่รู้จบ ส่องแสงแวววาวจบบริบูรณ์